ตลาดคลองสวนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานครบรอบการก่อตั้งตลาดคลองสวนครบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี เมื่อวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณสุนันทาแสนเจริญ หรือรู้จักกันในนามคุณป้าสุ ผู้ดูแลบริหารตลาดคลองสวนฉะเชิงเทรานำชมตลาดแนะนำของดีของอร่อยของตลาดคลองสวนจากสภาพบ้านเรือนของชุมชนในตลาดที่ยังคงอนุรักษ์เรือนไม้ต่อเนื่องยาวเลียบริมฝั่งคลองที่อาศัยอยู่กันมานานนับร้อยปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่ทรงรับสั่งให้ขุดคลองจึงเกิดชุมชนขึ้นที่นี่และด้วยความเป็นบ้านริมคลองการสัญจรที่จำเป็นต้องใช้เรือไปมาการค้าขายต่างๆก็เกิดจากทางเรือจึงเกิดการค้าขายส่งสินค้ากันที่ชุมชนคลองสวนด้วยเช่นกันแต่จะคึกคักเฉพาะในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวที่ชาวบ้านทำนาทำไร่มีเงินมีอัดก็มาซื้อของกันที่ตลาดแห่งนี้ส่วนในปัจจุบันป้าสุได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตลาดเงียบเหงาแต่เมื่อทางท่องเที่ยวและกีฬาหน่วยงานราชการในพื้นที่ได้เข้ามาแนะนำให้เปิดเป็นตลาดโบราณฟื้นฟูการท่องเที่ยวป้าสุจึงได้จัดการดูแลบริหารปรับปรุงตลาดให้น่าเที่ยวขึ้นรวมตัวกับชุมชนช่วยกันพัฒนาตลาดคลองสวนขึ้นอีกครั้งโดยป้าสุจะจัดสรรคัดเลือกร้านอร่อยๆที่มีฝีมือทุกร้านมารวมไว้ที่นี่สินค้าของที่ระลึกต่างๆก็ล้วนแล้วแต่น่าสนใจซึ่งต่อมาก็มีนักท่องเที่ยวได้แวะเวียนเข้ามาไม่ขาดระยะโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเที่ยวกันอย่างคึกคักเพราะเดินทางไปมาสะดวกสบายโดยในแต่ละปีป้าสุจะจัดงานวันครบรอบของตลาดเพื่อตอบแทนนักท่องเที่ยวที่มาอุดหนุนมีกิจกรรมบันเทิงสนุกสนานมอบให้ทุกวันและยังลุ้นรางวัลร่วมสนุกกับเกมต่างๆอีกหลายอย่างเรียกว่าให้ประทับใจกันอย่างเต็มที่ครั้งนี้ป้าสุได้นำชมชิมช็อปกับร้านดังร้านเด็ดของคลองสวนอย่างร้านก๋วยเจ๋งลูกชิ้นปลาที่ทำหอยจ้อให้ชมกันสดๆเนื้อกันเชียงปูอัดแน่นการันตีถึงปริมาณและคุณภาพสดใหม่ทุกวันหรือจะเป็นร้านกาแฟแปะหลีกาแฟโบราณที่มีมานานถึงเจ็ดสิบหกปีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณสุดเด็ดแค่ลองชิมแต่ก็อิ่มอร่อยกันแบบไม่รู้ตัว
บรรยากาศมันจะคงความเก่าไว้อยู่อะค่ะ ก็คือยังยังครบทุกอย่างทั้งทั้งที่เป็นตึกแล้วก็เป็นหน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันยังคงแบบเก่าไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาค่ะ ก็ประทับใจอะค่ะ คนที่ไม่เคยมาเที่ยวนะคะ อยากจะเชิญชวนว่าอ่าตลาดที่ยังเป็นความเก่าแล้วก็มีอาหารที่ยังเป็นแบบที่เราไม่เคยชิมอะค่ะ ที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนที่สมัยก่อนอย่างเงี้ย ถ้ามาสัมผัสที่นี่ยังจะแต่คงมีให้สัมผัสอยู่นะคะ สมกับ ร้อยสิบสอง ปีค่ะ
และอีกร้านที่มีลูกค้าแวะเวียนมารอคิวอย่างต่อเนื่อง คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น น้ำซุปแสนอร่อย มีเมนูให้เลือกมากมาย และยังสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กๆ ได้หารายได้พิเศษตามความสนใจ สามารถทำอาหารได้อร่อยไม่แพ้ผู้ใหญ่ การันตีจากรางวัลการประกวดอาหารมาแล้วด้วย หรือจะเป็นร้านกุยช่ายสูตรโบราณ ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันที่ไหนแล้ว สะอาดน่ารับประทาน ลูกค้ารอคิวกันอย่างเนืองแน่น
ขอเชิญชวนนะคะมาเยี่ยมชมตลาดเรา ตลาดเรามีทั้งบรรยากาศ ย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีอาคารบ้านเรือนเรายังเป็นเก่าๆ แล้วก็วิถีชีวิตก็ยังเดิมๆ คนที่อยู่ตลาดเรานี่ตลาดมีชีวิตค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่อยู่ทอดมาแล้วสามสี่สมัยนะคะ ปู่ย่าตายายมาถึงรุ่นเราเราจะรู้จักกันหมด แล้วก็จะมีความเป็นกันเอง ให้ความร่วมมืออย่างดีเวลาจัดงานหรือทำอะไรก็ตามมาทางมอเตอร์เวย์ลงตรงกมยี่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาก็เลี้ยวขวามาทางนี้เข้าฉะเชิงเทราถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปลาดกระบัง แล้วถ้ามาทางด้านนอกทางบางปะกง ก็เล่นวิ่งมาจากเส้นบางปะกงจะเข้าฉะเชิงเทราเลี้ยวซ้ายเข้ามาสิบกิโล เรายินดีต้อนรับบริต้อนรับลูกค้าทุกรายนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์ส่วนที่เป็นโซนที่เป็นมีบ้านอยู่นี่เขาจะเปิดลงมาขายของนะคะ ก็มีเป็นบางร้านที่หยุดนะคะ แล้วก็ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ ก็ช่วงเช้าแปดโมงถึงห้าหกโมงเย็น เชิญมาสัมผัสบรรยากาศ ไทยๆโบราณริมคลอง ถ้าหน้าฝนหน้าน้ำก็จะมีน้ำเยอะ
ตลาดคลองสวนฉะเชิงเทราเปิดบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวัน หากมีเวลาหรือมีโอกาสแวะเวียนไปชิมของอร่อย ชมบรรยากาศตลาดเก่าริมน้ำ รับรองว่าท่านจะประทับใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน